สวัสดีครับวันนี้ช่องมานะชัยนำเหรียญ สิบบาทสองสีที่ระลึกนะครับ เหรียญสิบบาทสองสีที่ระลึกคำนี้ก็เป็นคำที่นักสะสมเรียกกันนะครับว่าเหรียญสิบบาทสองสีที่ระลึก วาระที่ ครบรอบสองร้อยปีแห่งวันพระราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่นะครับ เหรียญนี้ออกมาปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับ ออกมาปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ก็ถือว่า อายุเหรียญเกือบยี่สิบปีแล้วนะครับ ก็ลองหามาเก็บสะสมดูนะครับ ลองหามาเก็บสะสมกันดูนะครับ อีกเรื่องหนึ่งช่องของผมไม่ได้รับซื้อเหรียญนะครับ ไม่ได้รับซื้อเหรียญแต่มาเชิญชวนเก็บเหรียญ เพราะการเก็บเหรียญนั้นเป็นการออมเงินอีกวิธีหนึ่งนะครับ มาเรียนรู้วิธีการเก็บเหรียญเก็บอย่างไรให้มีความสุขนะครับไม่ทุกข์ใจนะครับ เก็บแบบไม่ทุกข์ใจเพราะการเก็บเหรียญการสะสมเหรียญนี่งานสะสม เป็นงานอดิเรกนะครับ ทำแล้วมีความสุข ไม่ใช่เก็บแล้วมีความทุกข์นะครับ ถ้าเก็บแล้วมีความทุกข์ไม่เรียกว่างานอดิเรกนะครับ ท้ายนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับที่กดติดตามให้กำลังใจครับขอบคุณครับ